เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ One Sample T-test ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์หรือทดสอบค่าเฉลี่ยหนึ่งกลุ่ม เน้นนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบค่าเฉลี่ยหนึ่งกลุ่ม ซึ่งเราจะตั้งสมมติฐานทางสถิติได้สองลักษณะก็คือค่าเฉลี่ยมีมากกว่าหรือน้อยกว่าค่าคาดการณ์เริ่มมีค่าคาดการณ์ขึ้นมาแล้ว อย่างเมื่อสักครู่อะค่ะที่ยกตัวอย่างเข้าไปค่าคาดการณ์คือ แปดจุดสอง แปดจุดสอง นะคะหรือว่าไม่เท่ากับค่าเฉลี่ยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรสมการของ One Sample T-test นะคะ อันนี้คือให้ให้ดูไว้ว่าสมการจะประมาณนี้ แต่คงไม่ลงไปถึงกับว่าเราจะต้องแก้สมการยังไง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไม่แก้ด้วยวิธีการคำนวณมือหรือว่ามานั่งเครื่องกดเครื่องคิดเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว SPSS ในการวิเคราะห์ให้เราเนาะโอเคในส่วนของตัวคำสั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ยังอยู่กับที่เมนู Analyze ที่ Compare Mean แล้วก็เลือก One Sample T-test แล้วก็จะมีให้เลือกว่าใส่เป็น test variable ก็คือเป็นการนำตัวแปรที่ต้องการทดสอบค่าเฉลี่ยมาใส่ แล้วก็เพื่อวิเคราะห์ ซึ่งตัวแปรที่นำมาวิเคราะห์ควรจะเป็นระดับสเกล แล้วก็ test value ก็คือเป็นคำสั่งสำหรับการกำหนดค่าทดสอบค่าเฉลี่ย มีค่าที่ผู้วิเคราะห์คาดการณ์หรือไม่ หรืออาจจะกำหนดเป็นค่ามิวศูนย์ไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทุกท่านทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเข้าเวิร์กช็อปที่เป็นในเรื่องของ One Sample T-test เลยนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเวิร์กช็อปศูนย์หนึ่งแทนนะคะ เพราะว่าเมื่อสักตอนเช้าอะค่ะ ได้รับ feedback มาว่าเราเปิดเป็นภาษาไทยไม่ได้เนาะโอเคค่ะ โอเคนะคะเวิร์กช็อปนี้นะคะ เรายังใช้ไฟล์เดิมเลยค่ะ เป็นไฟล์เวิร์กช็อปศูนย์หนึ่งที่พี่คุณพลอยได้ส่งไปให้นะคะ โดยเราจะตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าเนี่ยจากแบบสอบถามการเข้าร่วมกิจกรรมอบรม Google Data Studio อะค่ะ คืออยากทราบว่าผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะ มีค่าเฉลี่ยของการทำแบบทดสอบก่อนอบรมหรือ pre-test อะส่วนใหญ่อะเท่ากับ สิบห้า คะแนนหรือไม่ ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง ก็เลยตั้งจากก็เลยตั้ง hypothesis ขึ้นมาว่า เอช ศูนย์ คะแนนเฉลี่ยของผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะของแบบทดสอบก่อนอบรมอะค่ะเท่ากับ สิบห้า คะแนน กับ เอช หนึ่ง คะแนนของผู้เข้าร่วมอบรมที่ทำแบบทดสอบอะค่ะก่อนอบก่อนอบรมไม่เท่ากับ สิบห้า คะแนน เดี๋ยวเรามา ลองเปิดตัวโปรแกรมนะคะ เมื่อสักครู่เราได้โจทย์แล้วเนาะว่าเราจะต้องวิเคราะห์หาว่า ค่าเฉลี่ยของผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยค่ะ แบบทดสอบคะแนนของเฉลี่ยของแบบทดสอบก่อนอบรม pre-test เนี่ยเท่ากับ สิบห้า คะแนนไหม เกิดไปที่ Workshop ศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Analyze ไปที่เมนู Compare Mean ค่ะ เลือก One Sample T-test ค่ะ อีกครั้งนะคะ ไปที่ Analyze Compare Mean One Sample T-test ค่ะ จากนั้นคลิกนะคะ ทีนี้เราต้องการทราบอะไรคะ เมื่อสักครู่โจทย์บอกเราว่าอยากทราบแค่ t-test ใช่ไหมคะ เท่ากับ สิบห้า คะแนนไหม ดังนั้นเรานำตัวแปร p-test เข้าไปที่ test variable เลยค่ะ เพราะว่าคือสิ่งที่เราอยากจะรู้อะค่ะ ต่อมานะคะ test value ก็คือตัว mu ศูนย์ของเราตรงนี้นะคะ ก็คือ สิบห้า นะคะ แล้วก็กรอกไปค่ะ ที่ test value ที่ สิบห้า ค่ะ นะคะ เรานำเราต้องการหา p-test ว่าเท่ากับ สิบห้า คะแนนไหม เรานำตัวแปรที่ชื่อว่า p-test เข้ามาใน test variable ค่ะ แล้วก็กำหนด test value เพราะเราต้องการทราบว่าเท่ากับ สิบห้า คะแนนไหม กรอกไปที่ สิบห้า คะแนนนะคะ Option ที่ค่าระดับนัยยะสำคัญ หรือความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ล่ะค่ะ ที่เราจะต้องนำมาใส่ ในช่องนี้ ก็คือ confidence interval percentage ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็สามารถใส่ไปที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถนำมาเทียบกับค่า sig ได้ค่ะ แต่ในที่นี้ default ของโปรแกรมอะค่ะ ค่าแบบเริ่มต้นเลย จะกำหนดแล้วเป็นค่าที่แบบยอมรับได้ก็คือเริ่มตั้งแต่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งั้นจะขอใช้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วกดที่ continue เมื่อเรานำตัวแปรไปใส่ครบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด โอเคค่ะ ก็จะแสดงหน้าต่าง output ออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวหน้าต่าง output เนี่ยค่ะ สองตารางนี้ค่ะ บอกอะไรกับเราบ้าง ในการที่เราจะได้สามารถนำไปสรุปผลได้นะคะกลับมาที่สไลด์นะคะ โอเค ในส่วนของตารางแรกนะคะ one sample statistic ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกเราว่า มีในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มีค่า n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด สามสิบสอง ชุด มีค่าเฉลี่ยของ t-test เท่ากับ สิบสี่จุดเก้าสาม ค่า standard deviation หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สามจุดแปดสอง แล้วก็ค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานหรือตัวย่อ S E E ก็คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด ค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะ ข้อที่สองตัวนี้ค่ะ ก็คือค่าคาดการณ์หรือ หรือจะเรียกว่าค่ามาตรฐานคงที่นะคะ ก็คือเท่ากับ สิบห้า ซึ่งอันนี้จากโจทย์ที่กำหนดหรือเราต้องการที่จะทราบว่าจะผ่านเกณฑ์ไหม ก็คือตั้งไปที่ สิบห้า นะคะ เราตั้งใน test value ต่อมา ตัวนี้นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval นะคะ ก็จะเป็นจะจะบอกเกี่ยวกับผลต่างที่น้อยที่สุดและก็มากที่สุดค่ะ lower กับ upper ต่อมาก็จะเป็นค่าสถิติของตัว t นะคะอาจจะเท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ค่ะ แล้วก็เป็นค่า ดี เอฟ นะคะ จะเป็นค่าองศาของความอิสระของข้อมูล ก็คือจะเป็นนำ n มาลบกับ หนึ่ง อันนี้คือสูตรของเขา ของเรามี n เท่ากับ สามสิบสอง เราก็นำมาลบกับ หนึ่ง ก็เลยจะเท่ากับ สามสิบเอ็ด อ่ะ ส่วนข้อ หก นี้นะคะสำคัญเลย เวลาสรุปผลนะคะ เราจะต้องมองหาตัวนี้ค่ะ sig ตัวนี้ของเราเป็น two tail โอเค ผลระดับนัยสำคัญที่ได้นะคะ ก็คือค่า sig ตัวนี้เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้ค่ะ ไปสรุปผลต่อไป แล้วก็ในส่วนของช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นผลต่างเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างกับค่าคาดการณ์ก็จะเท่ากับลบ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ จากเวิร์กช็อปนี้นะคะ เราก็เลยสรุปได้ว่าเมื่อสักครู่เราได้ค่า sig เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เราก็เลยนำมาสรุปได้ว่าค่า sig อะค่ะ ของเราอะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ก็คือมีค่ามากกว่าค่าระดับนัยสำคัญก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นนะคะเมื่อมากกว่า เราจึงยอมรับสมมุติฐาน เอช ศูนย์ นั่นก็คือค่าเฉลี่ยของแบบสอบถามก่อนอบรมอะค่ะ เท่ากับ สิบห้า คะแนนที่ระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วมีใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะงั้นเดี๋ยวต้องการเอ่อเดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนเซฟนะคะ เพื่อจะได้ส่งมาให้ทางศูนย์เซลล์นะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ output ตัวนี้ของ one sample t-test อะค่ะ แล้วก็ export ค่ะ เป็นไฟล์ document นะคะ เป็น workshop ที่ห้าค่ะ underscore หนึ่ง แล้วก็เซฟค่ะ ซึ่งเราสามารถนำค่าตรงนี้ไปสรุปผลได้เลยนะคะนะคะจะเป็นเวิร์กช็อปที่ ห้าจุดสอง ค่ะ เรายังอยู่ที่ไฟล์เดิมค่ะ เวิร์กช็อป ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ของเรานะคะ เวิร์กช็อป ศูนย์หนึ่ง ทีนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะลองเปลี่ยน ลองลองทำกันดูอะค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อโจทย์เมื่อสักครู่อะค่ะ เราหา pre-test ใช่ไหมคะ ทีนี้อยากจะทราบอะค่ะว่าคะแนนหลังอบรมอะค่ะเนี่ยคะแนน post test อะค่ะ คะแนนเต็ม สามสิบ คะแนนนะคะ ผู้เข้าร่วมอบรม มีค่าแบบคะแนนเฉลี่ยอบรมอะค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ คะแนนไหม เพราะว่าถ้าได้ ยี่สิบ คะแนนขึ้นก็จะได้รับใบ certificate ค่ะ ระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเสร็จแล้วก็ ให้ export data file เป็นไฟล์ Word แล้วก็สรุปผลค่ะ อ่ะ อันนี้อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ ลองลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนในช่องแชทกันค่ะ ว่าข้อนี้ยอมรับหรือว่าปฏิเสธกันค่ะ ยอมรับหรือว่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ ค่ะ อ่ะ อันนี้ ลองใบโจทย์แล้วก็ hypothesis ให้ค่ะ เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ เห็นเห็นโจทย์ Workshop ห้าจุดสอง ไหมคะ เห็นเห็นกันไหมอะคะ ตอนนี้คือมีโจทย์นี้เลย ใช้ตัวไฟล์ Workshop เรายังอยู่ที่ไฟล์ Workshop ศูนย์หนึ่ง นะคะ เราใช้โจทย์นี้เลยค่ะ เราจะหาเมื่อสักครู่เราหา pre-test ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราต้องการหา post test ค่ะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเออหลังอบรมเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนที่มาเข้าอบรมอ่ะเขาจะได้รับใบเออได้คะแนนอ่ะที่ ยี่สิบ คะแนนไหม แล้วก็ได้รับใบ certificate ไหม ที่ระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้จะขอตั้งสมมติฐานมาให้เลยแล้วกันนะคะ เพื่อจะได้รวดเร็วขึ้น ก็คือค่าเฉลี่ยของแบบทดสอบหลังอบรม post test เท่ากับ ยี่สิบ คะแนน หรือค่าเฉลี่ยของแบบทดสอบหลังอบรม post test เนี่ยไม่เท่ากับ ยี่สิบ คะแนนค่ะ อยากให้ลองวิเคราะห์กันดูค่ะ ยังอยู่ที่ไฟล์เดิมนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะยังค้างไว้ที่ตัวโจทย์หน้านี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวรบกวน แจ้งมาหน่อยนะคะว่า ยอมรับหรือว่าปฏิเสธอะค่ะ หรือได้ค่า ซิกได้เท่ากับเท่าไหร่กันบ้าง สามารถตอบในช่องแชทมาได้เลยนะคะ ถ้าเมื่อทำเสร็จแล้ว จะจะเปิดโจทย์ทิ้งไว้นะคะ อยากให้ทุกคนลองลองทำกันดูอะค่ะ พอได้ output ออกมาแล้วนะคะ ให้เซฟเป็น workshop ห้า underscore สอง ค่ะ มีคนเริ่มวิเคราะห์กันออกมาได้แล้วนะคะ บางคนก็คุณ เบนจมาได้ค่าซิกเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าได้เท่ากันไหมคนอื่น อ่ะแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นี่เรายอมรับหรือว่าปฏิเสธสมมติฐานข้อไหนอะคะ อ๋อได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันอ่ะสรุปผลเลยค่ะ ถ้าได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วข้อนี้เราต้องยอมรับสมมติฐานข้อไหนอะคะ ลองลองสรุปกันดูค่ะ จะได้นำไปใช้กันจริงได้ค่ะ คนอื่นได้เท่าไหร่อะคะ ปฏิเสธหรือยอมรับกันดีอะคะ ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง คนอื่นได้เท่าไหร่กันบ้างคะ ได้ค่าซิก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วอ่ะเราได้ค่าออกมาแล้วเราจะต้องสรุปผลกันได้ด้วยค่ะว่าเราจะปฏิเสธหรือยอมรับสมมติฐานนะคะ อยากให้ลองเอ่อสรุปกันดูอะค่ะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง ค่ะ คนอื่นได้เท่ากันไหมคะได้ค่าซิก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันไหมคะ หรือท่านไหนเสร็จแล้ว อยากลองเปิดไมค์อธิบายเป็นการแชร์กับท่านอื่นๆได้นะคะเพราะจ๋าก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันแต่ทีนี้อยากจะให้ลองสรุปอะค่ะมีท่านไหนสะดวกเปิดไมค์อธิบายเป็นการแชร์กันได้นะคะ เปิดไมค์พูดได้เลยนะคะ ว่าได้ค่าซิกเท่าไหร่ ยอมรับหรือว่าปฏิเสธแล้วสรุปเราจะต้องสรุปผลว่าพอได้ปุ๊บแล้วอ่ะ สรุปแล้ว ส่วนผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่อ่ะเขาได้คะแนนเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ยี่สิบ คะแนนไหมแล้วเขาจะต้องได้รับใบ certificate ไหมส่วนใหญ่ได้รับใบ certificate ไหมอะค่ะ เปิดไมค์ลองแชร์กันได้นะคะ เพราะว่าจะได้นำตัวเนี้ยค่ะไปใช้งานได้จริงเลยอันนี้จะยกเป็นเคสที่เอ่อเปรียบเทียบกับเวลามาเข้าอบรมในการ pre-test หรือ post-test อะค่ะว่าเป็นไปตามว่าผู้เข้าร่วมอบรมเป็นไปตามกับ ค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้ไหม หรือเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ไหม เพราะว่าเห็นบางที่อ่านหรือเวลาสอบภาษาอังกฤษอะค่ะ ก็คือเหมือนเราเปิดสอบหนึ่งคลาสใช่ไหมคะ ก็จะมีคะแนนภาษาอังกฤษตามเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งค่าไว้อะค่ะ เราต้องการทราบว่าคนเข้าสอบรอบนี้สามสิบคนนะคะ ส่วนใหญ่ทำข้อสอบได้ไหม เราก็จะต้องใช้ตัว one sample t-test ตัวนี้ค่ะ มาทดสอบค่ะ เรามาดูสรุปผลกันเลยนะคะ อ่ะจากก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันค่ะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นเราก็เลยต้องปฏิเสธสมมติฐานว่างค่ะ มีเทสศูนย์นั่นเอง ก็คือค่าเฉลี่ยของ คะแนนของแบบคะแนนเฉลี่ยของแบบ ทดสอบหลังอบรมอะค่ะ post test อะค่ะ จะไม่เท่ากับ ยี่สิบ คะแนน ที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เลยทำให้ทราบว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเข้าอบรมอะค่ะ เขาก็ส่วนน้อยที่จะได้ใบ certificate กลับไป ทุกคนเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจบกันเรื่องที่ one sample t-test แล้วนะคะ ให้ทำการเซฟตัวนี้ด้วยนะคะ เป็น post test ให้เซฟตัว output ออกมาด้วยนะคะ ขอเป็นไฟล์ document แล้วกันค่ะ สอง โอเคค่ะ